พี่เปิดมาเยอะกายพี่เปิดเยอะมาก
ผมรู้ผมเห็นมาตลอดพี่ซัดแบบหน้าโยกหน้าสั่นหน้าอย่างเงี้ย ฮะท่านผู้ชม <laughs> หน้าแห้ง
หน้าไม่แห้งทุก EP เลยอ่ะ เฮ้ย
อ่ะมาแล้วจบเป็นคลิปเป็นคลิป เป็นคลิป
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG ครับอยู่กับ Guyngid ปมเมอร์
สวัสดีครับผม Guyngid Channel
channel กู
ลืม
วันนี้ Guyngid มาเยือนคุณผู้ชม part ที่แล้วผมพูดไว้นะครับว่าเฮ้ยพี่เนี่ย สิง Summoner War Sky Arena เลย
อ่านรู้มาตลอด
และพี่ มีมอนอยากได้ตัวหนึ่งกายพี่อยากได้มากและคือกายเนี่ยเป็นพี่ให้ว่าเป็นโนหนึ่งแห่งวงการกาชาเราเนี่ยจะไม่ทิ้งกันเลยกายเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะรบกวนกายนะครับผมช่วยเปิด
โอ้โห
scroll พี่มีเป็นพันเลย
เป็นพันเลยเหรอ
และพี่จะให้กายเปิด scroll แค่ใบเดียวที่พี่มี
อุ้ย
ไอ้ scroll นี้เนี่ยผม กั้นใจเลยนะให้กายมันเปิดเพราะตอนแรกเนี่ยผมจะไม่เปิดเลยรอที่แบบมันอยากได้จริงๆซึ่งมันถึงแล้ว
ไอดีนี้ไม่เคยเปิด
ไม่เคย
แล้วผมเปิดคนแรก
ให้กายจัดการเลย
วาสนา Guyngid จัด
วันนี้คือต้องยืมมือกายนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปเปิด
ได้ฮะ
scroll กันเดี๋ยวขออนุญาตโปรโมทนิดนึงนะครับผมเร็วๆนี้นะครับผมกำลังจะเปิดลงทะเบียนการแข่งขัน The Master Cup นะครับผมประจำ World Arena Season ที่ 29 แล้วเฮ้ยอย่าพลาดกันเดี๋ยวผมลงรายละเอียดใน description ให้นะครับ
เฮ้ยผมลงแข่งได้ปะ
เอาจริงก็ได้นะกายสายแข่งอยู่แล้วนะถ้ากายมานี่เผลอๆนี่
ใช้ดีคนอื่นได้ปะ
วงการไม่ได้เลย
<laughs>
<laughs> วงการสะเทือนเหมือนกันถ้ากายมาอ่ะมาเลยคุณผู้ชม scroll ส้มเนี่ยพี่มีเป็นพัน
โห
คือกายถลุงเอาให้หมดเลย
แล้วมีตัวหนึ่งที่พี่อยากได้
แค่ตัวเดียวกายพี่บอกกายแบบนี้
หมื่นใบกูก็ไม่พอพี่
พี่บอกกายอย่างนี้คือ มอนพี่เนี่ยมีเยอะมาก
โห
เนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่คือพี่มีหมดแล้วมีแค่ตัวเนี้ยที่พี่ขาดแล้วพี่อยากจะได้มาก
รามาเอลกับจูเดียเหรอ
ๆอยากได้มากกายกายต้องจัดให้พี่นะวันนี้กูไหว้เลยกาย
หมื่นใบก็ไม่พอพี่
พี่อยากได้มากแต่กายมี scroll พิเศษของพี่นะ
ไอ้10 ปีแล้วใช่ไหม
ใบเดียวเลย
อันนี้ส่งของไอ้ใบนี้มันคืออะไร
ใบนี้เนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ยเราจะได้5ดาวแน่นอนเลยเป็น5ดาวแท้และจะไม่ซ้ำคือเปิดแล้วได้ไม่ซ้ำแน่นอนแต่พี่ไม่ได้ขาดแค่ตัวนี้ตัวเดียวไงแต่ตัว
อ๋อ โอกาสแม่งมีไม่ถึง 10%
ถูกต้อง พี่มี
เฮ้ยแต่ไม่แน่ถ้าอย่างนี้ไม่แน่
เดี๋ ยวพี่ให้กายดูก่อน นี่คือ5ดาวที่พี่ยังไม่มีก็คือมีทั้งหมด10ตัว
รวมกับตัวเมื่อกี้เป็นรวมแล้ว 10 ตัวโอกาส1
รวมแล้ว10 ตัว
ใน 10 เฮ้ยมีโอกาสอย่างนี้มีส่งได้
1ใน 10 อย่างนี้ส่งได้ไหม โอเค
1 ใน 10
โอเค มาเดี๋ยวจะให้น้องกาย
ผมคิดว่าคนไปสกอร์ส้มก่อนเผื่อได้1ในนี้จะได้ลดโอกาส
ถูกต้อง และเราจะได้ไม่ต้องนี่ไง
ใช่เผื่อจะเหลือ1 ใน 9 1 ใน 8อะไรอย่างนี้
ไอ้กายพูดถูกเปิดทีละ10เลยน้องแล้วกด skip
ซัดเลย10 ใบแรก
มา
เฮ้ยเอฟเฟกต์เหมือนตอนที่ผมสุ่มสมัยเด็กๆอ่ะแต่มันจะฟ้าผ่าสีเขียวเหมือนเดิม
อ่ะตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วกาย ใช่ยังเหมือนเดิมนะครับคือสมัยก่อนที่กายเล่นเนี่ยจะเปิดทีละใบ
ครับ
ตอนนี้เปิดได้ทีละ10ทีละ10ทีละ10เลยคุณผู้ชม
โอ้โหเกลือว่ะอย่าใจเสียอย่าใจเสีย
ไม่ชิลอยู่แล้ว
วันนี้ผมเอาให้ไม่ต้องห่วงอย่าใจเสีย
พี่ลืมบอกกายนิดนึงตอนนี้เขามีกิจกรรมด้วยนะเห็นปะ
ครับ เฮ้ยฉลองครบรอบ 10 ปีโอ้โหเกมมึงทนจัด
summon <laughs> นี่
เฮีย
เมื่อ summon เฉพาะกิจจะมีโอกาส summon ได้ monster ในรายการด้านล่างสูงขึ้นเล็กน้อย <laughs> สูงขึ้นเล็กน้อย
เล็กน้อย
มีโอกาสได้ตรงนี้นะกาย
อ้าวหรือว่าอาจจะจบตั้งแต่สกอร์ส้มแล้ว
กายต้องใส่ให้พี่แล้ว
ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับใบ10 ปีจะได้เก็บไว้ใช้ตัวหน้า
ดีดีน้องดี
อะไรอย่างเงี้ยพี่ตันเลยแม่งมาเหมือนเดิม3 ดาวล้วน
เฮ้ยกวาดแอร์ให้กายหน่อยเว้ยแม่งเริ่มร้อนๆแล้วเว้ย
โอ้ยมา
ดาวใจเย็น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 เฮ้ยสมัยกายนี่ยังมี
ยาวยาวยาว
สมัยกายมีให้เลือก 5 ดาวแบบ2ฝั่งยัง
ราชาคนเถื่อน ยัง คือผมเล่นสมัยเป็นเด็กกระแบะ
เดี๋ยวนี้ โอ้โหเด็กกระแบะเลยเหรอ
ใช่สมัยแบบหลังแรกเอ็มกับพี่ปิมได้ไม่กี่ปีอ่ะ
โอ้
เออ
ไอ้กายนี่เห็นงี้ลูกค้าผมนะ
เอ้ยเราพูดเกมอื่นได้วะ
ไม่ได้ไม่ควร
คุณ
ไม่ควรไม่น้อง
ซัดกันต่อ
ไปกันต่อ
มีคีรัสเหรอ
มีพี่ตั้งไว้กดเลข3
โอเคเฮ้ยเขียวว่ะเขียวว่ะ
คือมันจะมีวิธีดูอยู่กายถ้ามันจะเป็น5ดาวมันจะกระตุกเวลามันผ่าปุ๊บมันจะกระตุกอึกอึก
นั่นก็คือ เอ้ยโหนี่ก็ประกอบ HRC แล้วนะกระตุกอะไรตอนนั้น
<laughs> ไม่ใช่มันเป็นระบบเกม
เป็นระบบเกม
คือเราเปิดกันจนแบบเราจับทางมันถูกอะว่าแบบนี้คือ 5 ดาว
รู้แล้วว่าแบบแอนิเมชันแต่ละอย่างของมันคืออะไร
ใช่ถูกต้อง
เฮ้ยผมว่าเหม็นนะ
เฮ้ย แต่อันนี้พี่พูดจริงนะกายพี่มีความรู้สึกว่า
จะได้
วันนี้มันจะได้
ผมก็รู้สึกเหมือนกัน
จริงป่ะ
ใช่
ไอ้จริงเนี่ยคุณผู้ชมผมพูดจริงนะผมมีความรู้สึกว่าวันนี้ผมได้ แต่ไม่รู้ได้จากไหน
<laughs>
<laughs> แต่มีความรู้สึกว่าไอ้ทรงมันมากายทรงมันมาว่ะน้อง
คาดหวังแบบนี้เตรียมซึมเตรียมซึม
คาดว่าไม่มีซึมไม่มีซึม
เตรียมซึม
ไม่มีซึมเฮ้ยพี่มั่นใจมาน้อง
พี่ก็มั่นใจผมก็มั่นใจลุย
เป็นพันใบอะ5
จริง
ดาวมันจะไม่ได้เลยเหรอ
จริงโอ้โห
เอ๊ะแปลกๆ
ไม่เป็นไรพี่อันนี้เราเพิ่งเดินทางมาไม่กี่สิบใบ
ใช่
มันเพิ่งเริ่มต้นอย่าใจเสีย
ตอนนี้น่าจะยังไม่ถึง100 ใบเลยนะครับ
ผมคิดว่ามันน่าจะไปอยู่ตรงประมาณแบบ600-700 ใบ
อันนี้คือจากประสบการณ์ที่เปิ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ดมาเยอะ
เพราะเรารู้กันอยู่แล้วว่า5 ดาวแท้เนี่ยมันออกยาก
ใช่
ครับผม
แล้วออกมาก็ต้องมานั่งลุ้นอีกนะคุณผู้ชม
ยัง ใช่ต้องใจ
<laughs> มึงเก่งตูดทำไมเนี่ย <laughs> จะออกมาเราก็ต้องมาลุ้นอีกว่าซ้ำไม่ซ้ำ
ยัง ถูกครับถูกครับ แล้วก็ลุ้น
เฮ้ย กายตัวนี้ไม่ดีตัวนี้ไม่ดี
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วอินคา
ตัวนี้ไม่ดี
ไอ้สัตว์ เจียง ตอนกูเล่นอยู่กูเปิดพันใบกูไม่เคยได้5 ดาวแท้สักตัว นี่กูคิดไม่ถึง100 โล
กายเราได้อินทาน้ำ
ไอ้เชี่ยท่อว่าตอนนี้เล่นเราเหลือ1 ใน 9ป่ะ
ตามที่กายบอกเลยครับว่าเราเปิด scroll ซุ่มก่อนเรามีโอกาสที่จะแบบลดเปอร์เซ็นต์ไอ้ scroll 5 ดาวอะ
อ้าวตอนนี้ก็จาก 10% ก็เหลือเพียงแค่
ตอนนี้เหลือ9 ตัวแล้ว
10 กว่า
10 กว่าแล้วขึ้นแล้วเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้ว
แต่ตอนเนี้ย พี่รู้ไหมว่า ผมเล่นมาเยอะมากตอนเด็กอ่ะ ผมมี5 ดาวแท้แค่ตัวเดียวในไอดี
ผมบอกเลยเว้ยโอกาสที่จะออกมาไม่ซ้ำอ่ะมีน้อยมากเลยนะเพราะไอดีผมแบบมอนผมเยอะมากๆคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่ต้องซื้อปีกก่อนน้อง
แต่ก็ดีใจครับเป็นไอดีพี่ชายผม
เฮียเหนื่อยเลยวะ <laughs> เหนื่อยเลยเดี๋ยวพี่ต้องเอา5 ดาวที่ซ้ำเนี่ยเดี๋ยวพี่เอาไปย่อยใช่ไหม
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวพี่ซื้อปีกเพิ่ม
ปวดใจเลยเห็น5 ดาวแท้โดนย่อย
ย่อยไปเลยย่อยไปเลยเพราะว่า
ไอดีผมไม่เคยมีฟินมืด5 ดาวตัวเดียวไม่ได้มาจากการสุ่มมันมาจากการทำอะไรสักอย่างว่ะรวบรวมวัตถุดิบฟิวชั่น
มันฟิวชั่น มันฟิวชั่นนะครับโหกายนี่ ความรู้แน่นนะ
ผมมี5 ดาวแท้ตัวเดียวคือฟินมืดจีเซียพี่ปีมเฮ้ยพี่กายน้องพี่กาย
นี่ จีเซตครับพี่ เอาเลยกายมา ต้องใส่ต่อแล้วน้องชาย
ผมว่า
วันนี้กายมันสุดว่ะ
มันเปิดสวยแบบเนี้ยมัน1 ใน 100อ่ะทุกคนอาจจะได้มาอีกทั้ง2 ตัวและไม่รู้ใน2พี่น้องนั่น2พี่น้องป่ะ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นแฝดกัน
2พี่น้องนั่น1 ใน 7
นี่ทำไมตัวหนึ่งนะบ้าไปแล้วนะ
ผมรู้แอนิเมชันแล้ว
อุ้ย เริ่มดูออกไหม
เริ่มดูออกแล้ว4 ดาวมา2ครับผม
โอ้ย สุดจัดวันนี้
มาดิครับ
part ที่แล้วพี่เปิดไปเองกายพี่เปิดไป800
ราชาเกลือขอติดหน่อยละกัน
กว่าใบได้5 ดาวมา2 ตัวซ้ำหมดเลย
ซ้ำหมดเลย
แต่วันนี้กายมาจัดให้
ก็เปิดมาอย่างเงี้ยสยองกึ่งผมบอกแล้ววันนี้พี่มีทรงได้เห็นสองพี่น้องอาบน้ำในคลองไม่ใช่ชิกับเดลแต่เป็นอะไรนะน้ำว่า
มันชื่ออะไรวะอะไรวะชื่อแม่งยาวชิบเป๋งเลย
<laughs> ยาวจริง
ไอ้
เฮ้ย
เยี่ยไม่จากผมไหมครับกายมึงมาแล้ว
ยัง โอ้
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำอีกแล้วกายกายกาย
มึงมา
กายกาย
เรื่องกันทุกคนแล้ว
กายไม่ซ้ำกาย
จอมปีศาจ Guyngid
และตัวนี้โคตรอยากได้เลยคุณผู้ชมตัวนี้ผมไม่มีครับ
โอกาสได้สองพี่น้องเหลือ1 ใน 8แล้วนะ
โอ้ยบ้าไปแล้ว
สองพี่น้องเหลือ1 ใน 8แล้วนะและตอนนี้กาชาเพิ่งกดไปประมาณแค่100 ใบ โอ้ กูรู้แล้วว่าตอนนี้ภาพอะไรจะเกิดขึ้นช่วงสุดท้ายที่เรากดสกอร์10 ปีนะทุกคน
ครับ
ก็คือได้แน่นอน 100% เพราะมันจะเหลือไอ้สองพี่น้องเป็นตัวสุดท้าย
โอ้โห คือตัวนี้ โอ้โหใช้ไต่ arena ดีมากครับผมไม่มี
<laughs>
ต้องเนี่ยพี่ต้องเหนื่อยไปย่อยปีกอีกแล้วอะกาย
ก็ขอโทษด้วยนะการทำให้พี่เสีย เรี่ยวแรงในการคลิก
<laughs> ชอบอ่ะอันนี้ย่อยเลยดีเคลม
โอ้ยเชี่ยกูอยากได้จากตอนเล่น10 ปีแล้วเอามาย่อยเป็นปุ๋ยเลยเว้ย
ดีมากเลยนะครับดีเคลมนี่คือตัวดีแบบดีมากๆนะคุณผู้ชมนะครับสามารถคุม speed ในสนามได้นะครับ กายยังกดไม่ถึง10 ที
ไอ้อันนี้ผมถึง100คลิกยังอ่ะ
ยัง
ยังไม่ถึง100โลเลยป่ะเพิ่ง10คลิกเอง
เออใช่ใช่
โอ้
เราเปิดไปประมาณ100 กว่าใบ
ขอเช็ค ของนะโอ้
เหลือแค่นี้แล้วคุณผู้ชม
1 ใน 8แล้วอ่ะ
เหลือ8 ตัวแล้วครับ
ไม่ต้องห่วงอันนี้เอาขึ้นหน้าปกได้เลย
จริงเหรอ
น้องมา
กายพี่ตื่นเต้น
น้อง spoil เลย spoil เลยว่าน้องมาแน่นอน
พี่ตื่นเต้นมาเยี่ยมพี่จะแตกเนาะ
<laughs> น้าดี
พี่เยี่ยมแตก
เอาเลย
เลยอ่ะไปต่อครับ กูไม่อยากจะเชื่อ
5 ดาวแท้มารัวๆและไม่ซ้ำไง
เฮ้ยเยี่ย พี่เปิดแห้งเลยน้องอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะตอนนี้มันอยู่ในช่วงคืนกำไร
เหมือนแบบว่าเรียกเลทคืนจากเกม
ใช่ใช่อาจจะแห้งไปจนถึงประมาณ700 โล
โอ้
700 โลสุดท้ายงานวิเคราะห์ผมสุ่มมาไม่ต่ำกว่า20 ล้านครั้งแล้ว
นี่คือคุณผ่านวงการในการสุ่มกาชาต่างๆมาอย่างโชคโชนเลยนะ
ใช่ครับผม ผมรู้ทุกจุด โชคโชนแล้ว
โอ้โห นี่เราอยู่กับปรมาจารย์นะคุณผู้ชมนะ
ถ้ายังเล่นอยู่นะโอ้ RTA ของได้ผมท็อป1อ่ะ
ชอบอ่ะ โอ้โห อันเนี้ยในช่วงกำลังเรียกเลทคืนนะช่วงคืนช่วงคืน
ช่วงคืนอันนี้ไม่มีอะไร ช่วงคืนไป
ช่วงคืนช่วงคืนโอ้โห
อุ้ยแม่งแตกรัวๆเลยแตกรัวเลย
โอ้โห
ไอตอนแตกเนี่ยโอกาส5 ดาวคือ 10% ป่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงเลยเหรอ
โอกาสได้4 ดาวเนี่ยประมาณ 6% ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดโอกาสเฮ้ย
เฮ้ยสาม
ไม่ซ้ำได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยสาม อินทรา ถ้าขับดับเป็นโซโล
อะไรอ่ะคุณผู้ชม
อันนี้คำนวณพลาดนิดหน่อยนะเพราะว่าแบบวันนี้ดวงไอ้กายกับดวงไอ้ปิมมันคู่กันแล้วมันแบบทรงพลังไปหน่อย
3 ตัวไม่ซ้ำ กายนี่มันอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้โอกาสได้2พี่น้องเหลือ1 ใน 7แล้วนะ
ไม่โคตรบ้าเลยคุณผู้ชมผมไม่อยากจะเชื่อนะเนี่ย กาย
เฮีย
อะไรวะเนี่ยหัวกูตั้งเลย
วันนี้กูนึกว่ากูจะมาทำพี่ปิมชิบหายแต่มันผิดคาดว่ะมือทองไม่อยู่ในมือไอดีคนอื่น เฮ้ย เดี๋ยวนะโอ้โห
เฮ้ย
จะเป็นอย่างที่ผมคำนวณนะ
ผมไม่อยากจะเชื่อจริงๆนะเนี่ย
ออกท่าถูกด้วย
คือ ผมย้ำอีกครั้งครับว่ามอนผมมีเยอะมากครับเยอะมากๆคุณผู้ชม
และมันออก5ดาวแต่ละทีมันออกตัวที่พี่ปิมไม่มี
ช่วยผมช็อกอยู่เมื่อไกลคุยกับกล้องไปก่อน
ก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนที่
เดี๋ยวพี่ไปแลกปีก่อน
โอเคต้องเบรกอยู่แล้ว
เพราะว่ากายได้แบบว่าไม่ซ้ำรัวๆเลยไง โอ้โห คุณผู้ชม จริงปะเนี่ย
ของแน่ของแน่
ตอบตัวเองกันนึกว่าฝันนะดิคุณผู้ชม
เทพีของPRIMKUNG Guyngid เอง
กายเดี๋ยว พี่เติมแสงมืดให้มึงมาเปิด ไอ้เหี้ยจองตัวมึงเลยกูพาไปเลี้ยงข้าวไอ้เหี้ยสุดจัด
859ใบได้มา3ตัว
บ้าจัดครับ
เฉลี่ยนี่คือ50ใบต่อตัวนะและเป็นตัวที่ไม่ซ้ำ
มันบ้ามากเลยนะคุณผู้ชมมันบ้ามาก
ซัดต่อเลย แต่จริงอะมันต้องถึงช่วงคืนได้แล้วเว้ย
ใช่ไหมเพราะว่ามันให้เรามาโดยตลอัด
ใช่ ม นเวอร์มาแล้วมันเวอร์แล้วตอนเนี้ย
มันเวอร์ไป ผมไม่อยากจะเชื่อเนี่ยผมนั่งเงียบๆนี่คือผมช็อกอยู่นะคุณผู้ชม
ก็ถ้าเกิดคลิปนี้PRIMKUNG dead air เยอะหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกัน
พี่เปิดมาเยอะไกลพี่เปิดเยอะมาก
ผมรู้ ผมเห็นมาตลอดที่ซัดแบบหน้าโยกหน้าสั่นหน้าอย่างเงี้ย ฮะท่านผู้ชม <laughs> หน้าแห้ง
หน้าแม่งแห้งทุก EP เลยอ่ะ เฮ้ย
อ่ะมาแล้วจบเป็นคลิปเป็นคลิป เป็นคลิปท่านผู้ชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามสกอร์พันปี เก็บไปใช้เก็บไปใช้ตอนหมื่นปี เลย ทำไมตอนกูสุ่มไอดีตัวเองมันได้เป็นอย่างนี้
เสียงผมไม่เหลือแล้วคุณดูเสียงผมไม่เหลือแล้ว
เทวทูตแฝดสองพี่น้อง อาบน้ำบนฟ้า
คุณผู้ชม นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ยผมไม่อยากจะเชื่ออะไรเนี่ย
ผมบอกไว้หมดแล้วพี่เรียกมาถูกคนแล้วมั้งถูกผลลัพธ์มันถูก
เปิดต่อได้ไหมน้อง <laughs> คือแบบว่า มันดีซะจนพี่แบบ ไม่อยากให้น้องกลับบ้านเร็วอะ
อยากจะได้อีกสักตัวอะไรอย่างเงี้ย ได้มาแล้ว5ดาวแท้3ตัวไม่ซ้ำแล้วได้ตัวที่ฟิล์มอยากได้ที่สุดเอา4เลยเหรออ๋อ4 ใช่4ไอเชี่ยแล้วไม่ถึง200โลเฮ้ยนี่ถ้ากูสุ่มจนหมดนี่คือครบ6ตัวเลยมั้งกูว่า
สี่แล้วกาย สี่ตัวแล้วคุณผู้ชม
เชี่ย
เปิดมาเราถึงยัง ไม่ถึง200เลยมั้งเนี่ย
ประมาณ200ใบ
ใกล้ต่อหน่อยนะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยกายมึงกู ต้องไปหามึงบ่อยๆวันหลังจากเนี้ย
ได้ฮิวไอดีมฮิวพร้อมสกอร์เดี๋ยวผม Guyngid จัดให้สกอร์10 ปีแบบนี้ก็ไม่ได้ใช้ป่ะได้เก็บไปใช้ในภายภาคหน้าป่ะ
ได้เก็บเลยอันนี้คือเราเก็บเลย
เผื่อแบบรอตัวที่อยากได้เหมือนไอ้สองพี่น้อง
ถูกต้องอันนี้พี่ซื้อปีกแล้วครับกาย
<laughs>
โอ้โห มาเร็วมากครับพี่ไปถ่ายกับเป็ดใช่ไหมเป็ดก็เนี่ยอย่างนี้เหมือนกันคือได้ตัวที่ไม่ซ้ำไหมพี่2ตัวแต่มันยังไม่ใช่ตัวที่พี่แบบอยากได้ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่ผมจัดให้อ่ะ คนละชั้นผมกับพี่เป็ดอ่ะ
โอ้โห
อันนั้นปูด
กระดูกมันคนละเบอร์
กระดูกมันคนละเบอร์พี่
มีใครบ้างนะอนันต์ปูดกับ
พังพิทุก
พังพิทุกพงพิทักษ์
<laughs> คิดชื่อให้ปิมไม่ออก มันหวนไม่ได้
โอ้โห บ้ามาก
เฮ้ย ยัง
แต่จริงๆก็ตามที่กายบอกนะว่า
จริงๆมันต้องคืนแล้ว
จริงๆมันควรคืนเลทได้แล้ว
ใช่แต่ไอ้กายมันแบบเอาสุดไง
สี่ตัวสี่ตัวไม่ซ้ำ
อันนี้ ผมคืนนะ
อันนี้คืนเลยคืนได้เลย
ผมคืน ใช่ผมคืนกำไรให้พี่ไง
โอ้แบบ ไอ้แม่
อืม
ง feel แม่งอยากเติมเกมเลยว่ะกาย
<laughs>
<laughs> ตอนแรกผมว่าพักๆหน่อยพี่พูดตรงเลยพี่ว่าพักๆหน่อยเพราะว่าเราเติมมาแล้วไม่ค่อยเห็นอะไรเลยอะกาย
อันนี้ก็ได้เห็นนะถ้าอยากเห็นบ่อยๆแค่สะกิดผม แต่ว่ารอบหน้าอาจจะเป็นแบบ
คืนเลทเหรอ <laughs> คืนนะ กับตาลปัดเหรอไอ้รอบหน้าแสงมืดสัก100 ใบ
<laughs>
ใบละพันกายแสงมืด
แสงมืดใบละพัน
100,000
ไอ้เชี่ยใบละพันโคตรแพง
ฝากกายหน่อยใบละพันนี่สัก 100 ใบ
แต่ตอนกายสุ่มเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ย5 ดาวออกโคตรบ่อยแต่เป็น5ดาวแบบ5ดาวม่วงอะ5ดาวปลอมอะ
ครับ อ๋อมี5ดาวปลอมสมัยก่อนแต่ว่ายุคนี้เอาออกแล้ว
สมัยนี้ไม่มีใช่ปะ ควร แม่งเป็นสิ่งที่ทำให้กูอยากเลิกเล่นมาก
ออกก็ยากเนอะออกก็ยากดันมาเป็น5ดาวปลอมอีก5ดาวปลอมสำหรับคนที่ไม่ทันเดี๋ยวผมอธิบายแบบนี้ครับมันคือ4ดาวที่
ใช่ ใช่
awake
เอาเวให้คุณพร้อมใช้งานแต่ว่าไม่ต้องเสลอช่วยให้กูพร้อมใช้งานครับ
อารมณ์นั้น <laughs>
<laughs> ต้องการ 5 ดาวแท้ใช่
ใช่ไหมเราเห็น 5 ดาวแท้ โอ้โห
อุ้ย
คืนได้เลยตอนนี้คืออยากเอาเลทคืนเอาได้เลยครับ
เอาไปเลยครับ
เอาได้เลยครับผม
อันนี้คือแบบต่อให้แบบหมดศูนย์ใบไม่ได้อะไรก็ชิลแล้วแบบลุ้นแล้วได้สิ่งที่ต้องการไปแล้วสกอร์10 ปีก็ไม่เสีย
ใช่ผมคือตอนเนี้ยต่อให้กายเปิดมานะไม่ผ่าเลยก็ได้ไม่มี4ดาวเลยผมยังชิวเลย ว่ามันแบบ
มันเอาให้หมดแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ย อ๋อไม่ใช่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 
เฮ้ยทำไมมันดีอย่างนี้วะวันเนี้ย
ขอโทษด้วย
แอร์ผมเปิดนะคุณผู้ชมให้ดู23เนี่ยร้อนๆเลยเหงื่อผมแตกพลั่กเลยเอาหน่อยเว้ยเฮ้ย 22เว้ย
ธรรมดา อะดรีนาลีนมันพุ่งพล่าน
มันแบบมัน
เราได้สิ่งที่เราอยากได้
สี่ตัวกายแล้วเป็น4ตัวที่แบบ เฟี้ยวหมดเลยอ่ะ
เยอะหมดเลย
มันจะมีบางตัวที่ยังไม่เก่งแต่ว่าคือ Summoner War มันจะเป็นเกมที่แบบมีปรับ balance patch อะไรอย่างเงี้ย
ก็รอทางข้างหน้าจะได้ใช้
วันนี้อาจจะไม่เก่งอ่ะวันหน้าอาจจะเก่งขึ้นมาอารมณ์ประมาณนั้นอันนี้ยุคคุณไหม
อ่า ยุคผมตัวช่วยตัวแบกไอดีผมเลย
นี่คือตัวแบกเหมือนกันยุคนี้คนก็ยังใช้อยู่
ยังใช้อยู่เหรอ
ยังใช้อยู่ยังใช้อยู่
ยุคไฟ
เป็นช่วงแบบว่าช่วงต้นเกมอะไรอย่างเงี้ยจะใช้กันอีนุไฟอีนุมืดอีนุแสงไงอีนุแสงจะฮิว
อ่า อุ้ยโจ๊กไฟ
ไม่ต้องมาก็ไม่รู้สึกอะไร ให้มันไม่มี5ดาวโผล่มาเลยผมก็เฉย
เอาคืนไปเลยครับเอาคืนไปเลย
เอาคืนไปเลยเลทอะ ผมไม่ได้ต้องการอยู่แล้ว
ที่คำนวณมาก็จะต้องเป็นแบบนี้แหละมันต้องคืนมันต้องคืนแต่ว่าคืนไปเถอะ
ก็จริง มันได้มาขนาดนี้แล้วเอาคืนไม่เถอะ
มาแล้วสองพี่น้องอ่ะ
เชี่ยแม่ง สี่ตัวคุณผู้ชมที่ผมนั่งเงียบๆที่ผมนั่งคิดอยู่นะว่าโอกาสมันศูนย์จุดเท่าไหร่วะ
ยากยากยากมาก
ยากมากครับ โอ้
แฟนทอมน้ำ
เฮ้ย
ปึ๊บปึ๊บ
หรือว่า Summoner War มันเอาใจเราวะ
อ่ะเป็นไปได้
มันต้องการจะ ซื้อใจกายหรือเปล่า
ก็คือเป็นไปได้เป็นไปได้แล้วพอกูกลับมาก็เรียบร้อย
เป็นไปไม่ได้อันนี้เป็นไม่ได้เหมือนกัน ก็เรียบร้อยก็โดน
กูโดนปรับสมดุล
โดนคืน rate
ก็คือเลย
โอ้ย เฮ้ยเหลือกี่ใบแล้วเนี่ยโอ้มันเอาคืนเลยนะ
เอาคืนยับ
มันเอาคืนยับเลยตอนนี้มันบอกว่า
จริงๆถ้าตามปกติมันต้องคืนแต่2ตัวแรกแล้ว
ใช่
แต่อันนี้เอาคืนอะเอา
นี่เหลือ300กว่าใบแล้วนะคุณผู้ชมใกล้แล้วนะครับ
ห้าดาวให้โผล่มาสักตัวเลย
เอาคืนก็ถูกต้อง อันนี้คือตาม rate เกมเลยคุณผู้ชม
คืนไปเลย
ได้เลยไม่ซีเรียสโอ้โห4ตัวแล้วยิ้มแล้วคืนนี้นอนโอ้โหหวานหวานเนี่ย
จ้าเอ๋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 มาแล้วมาแล้ว
อยู่ๆพุ่งมานะ โอ้โห
ตามที่การคำนวณซ้ำ
อันนี้ซ้ำครับคุณผู้ชมครับนะฮะมีโดเคบีไฟแต่ตัวเก่งทั้งคู่นะกาย สองตัวนี้คือมีแต่คนอยากได้โดยเฉพาะตัวนี้เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวนี้เพื่อที่จะให้คนในแชทมันอิจฉาเรา
สาวน้อยปีศาจลม อ๋อ
เฮ้ยพี่บีมอยากได้ตัวนี้ นี่เลยเราเรียกตีนเลย
และถ้าเรียกตีหนักอันนี้พี่ต้องมาย่อยโชว์
นี่เรียกตีนเลยเดี๋ยวย่อยก่อนเดี๋ยวย่อยก่อน5ตัวแล้วอ่ะซ้ำหนึ่งอ่ะเข้าใจได้ late game
ไม่แต่ผมแม่นอยู่เนี่ย
แม่นะ
ซ้ำตัวที่5
นี่กูย่อยเลย โอ้โหแต่ซ้ำตัวที่5ก็ถือว่ามาไกลนะไกล อ่ะปีกสักปีกครับจะหมดแล้วคุณผู้ชม เหลือแค่279ใบ
มาลุ้นครับว่าจะได้อีกตัวไหม
เผื่อมาอีกเผื่อมาไม่ซ้ำเพราะตอนนี้เขาเริ่ม
สัตว์ยาว
เรียก rate คืนแล้วนะครับซึ่งมันเป็น rate ที่แบบรับได้
เอาเลย
เอาเลยอยากได้เอาคืนตอนนี้เอาไปเลย
แต่อยากได้อีกตัว
แบบไม่ซ้ำใช่ไหม
แบบอยากได้ครึ่งนึงอ่ะ
โอ้โหมึงหวังเยอะนะ <laughs> กูยังไม่กล้าฝันเลย
ได้ครืบจะเอาสอง
เดือนหน้ากายน่าเห็นพี่ลงแข่งขันแล้ว
ใช่หรอ
<laughs> กูดูเก่งขนาดนั้นแหละน้อง
สปอนเซอร์ตัวเองวะคันหลัง
สปอนเซอร์
คันหน้า
by PRIMKUNG
โลโก้เป็นพิมพ์ เสื้อแข่งเสื้อแข่ง
เสื้อแข่งกูสปอนตัวเองด้วย
โอเค มาไหม
ซ้ำ
ซ้ำ เลย
เดี๋ยวผมถึงบอกเลยครับว่าโอกาสซ้ำมันโคตรของโคตรเยอะจริงๆนะครับเพราะว่าบอลเรามีหมดแล้วอ่ะคุณผู้ชม วันนี้แม่งสุดจัดโคตรเฮง
โอเคฮะ
แม่งเฮงจัดอันนี้หมดยัง
เหลืออีก69 6ที่สุดท้าย
เดี๋ยวพี่ขอย่อย โอ้โหวันนี้เราย่อยกันกี่รอบวะเนี่ย5ดาวเราย่อยกันสะบัดเลยนะ
6รอบปะเราได้5ดาวไป6ครั้ง
ใช่
ซ้ำ2ไม่ซ้ำ4
ซ้ำสอง ได้เยอะมาก ได้เยอะจน <laughs> ผมไม่อยากจะเชื่อมันคือเรื่องจริงเนี่ยคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวเราดูได้ว่าเราได้ไปกี่ตัวโอ้โหดูดิ
อินทราเจ้าปีศาจอินทราเทวทูตแฝดสารปีศาจพาลาดิน
นี่ละ
บอกแล้วว่าได้ขึ้นปกทุกคน
อันนี้คือของจริงว่ะ อันนี้คือของจริงจัด
บอกเลยว่า spoil ได้
6 9 6คลิกอะ
อันนี้กดให้หมดเพื่อคืนทุน
แต่ก็โอเคนะครับคือ rate ได้เลยครับเกมเอา rate คืนไปแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าก็ตัวใหม่ๆเฟี้ยวๆมาให้เราหน่อยละกัน
ได้เลย
วันนี้คืน rate เข้าไป จริงๆพี่มีเศษรวมเป็นสกอร์5ดาวได้1ตัวด้วยเดี๋ยวฝากกายกดเลยเผื่อมา
ได้พี่ สัก
ฮะ
ผมมีลางสังหรณ์ว่า
ซ้ำเหรอ
ไอ้ใบเนี้ยครั้งหน้ามันทำพี่ชิบหาย
จริงเหรอ
มันจะไม่ได้ตัวที่พี่อยากได้
จริงเหรอ
ใช่อันนี้ต้องรอดูในตอนที่พี่กดในวันนั้น และพี่เล่นฟุตย้อนวันนี้เลย
เดี๋ยวเอาฝุ่นนี้มาใช้เลย
เซนบอกไม่ได้แช่งแต่เซนมันบอก
sense มันบอก เข้าใจพี่เข้าใจเหมือนอย่างที่ผมบอกครับว่าวันนี้ความรู้สึกผมได้ไอ้แฝดน้ำนี้แน่นอนความรู้สึกมันบอกเลยครับลึกๆรอบหน้ามันเล่นผมแน่
หมดคืน
เอาคืนไปเอาคืนไป
เหลือ 5ดาวเศษ5ดาว
มีแสงมืดสัก3ใบขำๆ
โอ้โหใบละพันที่พอ
ไม่ละพัน
สยองอยู่เรียบร้อยฮะเงียบกริบฮะ
อันนี้มันเปิดได้ทีละใบด้วยนะ
ฮาปุ ฮาปุเรียบร้อยเงียบกริบฮะ
แล้วได้เศษอีกใบหนึ่งอ่ะอย่าเพิ่ง
มือไว
เลื่อนลง
ปึ๊บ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 
อันนี้เศษ
เอ้ยเป็นแสงมืดเหรอ
เป็นแสงมืดหวังเลย <laughs> กดช้าโอเค
แหม
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสคุณผู้ชมแล้วก็จะมีเศษกายที่ฝากกายเปิดเลยจะเป็นอันนี้ครับอันนี้คือได้5 ดาว
คือการันตี5 ดาวก็ลุ้นให้ได้1ใน6ที่ยังไม่มี
อันนี้5 ดาว ใช่
ไอ้กายปิดสวยๆนะเว้ย โป๊ะเรียบร้อยฮะเกลือแดกฮะ
โอ้ ยแม่ง แต่สุดยอดแล้วคุณผู้ชม วันนี้ก็โอ้โหโคตระสุดยอดแล้วครับโอ้โหกาย มึงทำให้พี่ยิ้มได้ในวันที่ พี่เคยมนหมอง ไหนๆก็ซัดนะผมซัดแม่งให้หมดเลยแล้วกัน มันจะเหลือสักเศษ scroll เล็กๆก็คุณผู้ชมพวก scroll legend พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ค่อยอยากเก็บไว้ให้มันเป็นมารหัวใจเท่าไหร่อ่ะหม
เรียบร้อยครับ
ดแรงจริงอันนี้คือเราเก็บไว้นะอันนี้คือตอนแรกว่าจะได้ใช้ไม่ได้ใช้
รอกดตอนที่อยากได้ตัวที่ตัวใหม่
อ่ะคลิกท้ายนะแก
ที่อยากได้
คลิกท้ายนะ
คลิกท้ายอันนี้เหรอลาลิก10 ปี
10 ปี10 ใบอันนี้แบบเป็นสกอร์ธรรมดาแต่ว่ามีโอกาสได้แสงมืด
อ๋อรอมันดา เรียบร้อยครับ
มีโอกาสได้แสงมืดจะมาสักผ่าไหมล่ะ
โบะ ไม่ได้ครับ
โอ้โหเลดลม
โบะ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 เรียบร้อยครับ
เลด ตามนั้นนะคือเลดไปขึ้นนะขึ้นไปเอาขึ้นไป
เอาไปเลยแต่ผมว่ามันจะเอาให้พี่คืนอีกหลายคลิปว่ะ
วันนี้ จริงเหรอ
ใช่เพราะว่ามันสุดไปว่ะวันนี้
ก็ไม่ยากเดี๋ยวเราหาเอาไอดีคนทางบ้านมาเปิดไงแล้วก็เปิดไอดีเรา
อ๋อ ให้คนทางบ้านรับเกลือแทน
<laughs> รับเกลือ ไอ้เจือเราเร็วกันนะ วันนี้ได้ทั้งหมดคุณผู้ชม6ตัว3ไป2นะครับผมซ้ำพาลาดินนะครับแล้วก็นักบวชอสูรไม่ดิซ้ำ3ได้ 7ซ้ำสาวน้อยปีศาจนะครับได้พาลาดินซ้ำครับแล้วก็นักบวชอสูรน้ำนะครับผม
อืม มา
นี่คือไม่ซ้ำครับอินทาน้ำ นะครับแล้วก็จอมปีศาจไฟ
จอมปีศาจ
นะครับ
กายหงิด
อินทาไฟ
ไฟน้ำมาไฟมาต่อแล้วก็ตัวที่ PRIMKUNG อยากได้เทวทูตแฝด
แล้วเป็นตัวท้ายเลยนะเป็นตัวท้าย
ครับ
โอ้คุณผู้ชมวันนี้ เฮ้ย
เอาหมดด้วยสกอร์ส้มสุดเกลือ
แล้วมึงก็ไม่ต้องทักไปหาพี่กายฝากเปิดไอดีให้หน่อยครับพี่ <laughs> ทักมาเนี่ยโอ้โหเกรงใจพี่กายนะโอ้นี่ผมซัดแหลกจริงว่ะกายสุดยอดวันนี้ขอบคุณน้องมาก
โอ้โหอาจจะต้องมานั่งเปิดนะ ยินดีพี่ชาย
วันนี้ขอบคุณ Guyngid มากๆครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากครับไงฝากกดไลค์เป็นอะไรแต่ผมปั้นเลยเผลอๆนี่ part หน้าเนี่ยเดี๋ยวมารีวิวให้ดูเลยว่ามันเฟี้ยวแค่ไหนคุณผู้ชมอันนี้ตอนนี้มันอยู่ในคลังเพราะว่ามอนเรามันเยอะเดี๋ยว
เยอะเกินอ่ะนะ
ขอออกมาแบบนี้หน่อย นี่ตัวไหนวะตัวนี้ ขออนุญาตเอาออกมายืนหน่อยให้มันเห็นหน้าค่าตากันหน่อย
สมาร์ทด็อกหน่อย ปึ๊บปั๊บ
โอ้โห
นี
โอ้โห่
โอ้
โอ้
โอ้อีกตัวจอมปีศาจเอ้ย
โอ้ กดปลุกเลยละกันกดปลุกเลยละกัน
เอาเวกโชว์ไปหน่อย
มีความสุขไปเลยปิม่
เบิ่มเบิ ม
โอ้โห มีความสุขชิบหายเลยวะ ชื่นชอบฝากกดไลค์นะครับผม subscribe ช่องที่พันกดกระดิ่งด้วยวันนี้ขอบคุณน้องกายมากนะครับอุตส่าห์มา
ยินดีครับพี่ชาย
ช่วยเรานะเรียกว่า
Very good.
ช่วยชีวิตเลยนะครับเจอกันครับ
บาย
โอ้โหสุดจัดปะกาย